ต้องขออภัยนะขอโทษ ทุกๆคนนะรู้สึกผิดอะรู้สึกผิดกับสิ่งที่โพสต์ไปนะจะไม่พูดถึงเรื่องบุคคลที่สามนะครับโพสต์เพื่อความแบบประชดผมอาจจะใช้คำพูดแบบไม่ดีแล้วก็โง่ๆไปนิดนึงนะครับก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง หลายๆประเด็นนะครับผมที่ผม โพสต์ไปนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มบานปลายแล้วนะครับผม ก็ต้องขอโทษนะขอโทษทุกๆคนนะวันนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องบุคคลที่สามนะครับจะไม่พูดถึงเรื่องบุคคลที่สามจะพูด ถึงเรื่องที่ผม โพสต์ไปนะครับเพราะว่าที่ผมโพสต์นะ ว่าผมยอมใช้ยาดีกว่าการ ทำตัวอะไรแบบนั้นนะประมาณนั้นนะ ก็จริงๆแล้วผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะในความหมายของผมนะ ในความหมายของผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะผม เอ่อ โพสต์เพื่อความแบบประชดประชดประชันนะ มันแบบเปรียบเทียบเปรียบเปรยเฉยๆนะ แต่ผมอาจจะใช้คำพูดแบบ ไม่ดีแล้วก็ โง่ๆไปนิดหนึ่งนะครับ เยอะเลยแหละ มันเป็นคำพูดที่แบบว่า คนอื่นดูแล้วแบบว่า ไม่โอเคนะมันเหมือนกับการ สนับสนุนให้คนใช้ยา ใช้ สิ่งไม่ดีในการทำเพลง อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มันอาจจะเสื่อมเสีย กับ คนทำเพลงแล้วก็นักร้อง หลายๆคนนะ แล้วก็ เหตุผลเหตุผลนะที่ผม ปิดเฟซไปนะ ก่อนหน้านี้นะเพราะว่าผม มัน มันมันมีปัญหาจนถึงแบบครอบครัวนะ ครอบครัวแล้วก็เพื่อนพี่น้องที่ อยู่ด้วยกันทำเพลงด้วยกันนะ ครอบครัวตอนนี้ก็ยังแฟนก็กำลังท้องอยู่อะไรอย่างนี้อยู่ก็ผม ไม่อยากให้มัน บานปลายไปถึงพวกเขานะแล้วก็ เพื่อนน้องผมก็ จริงๆแล้วเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรก็ไม่อยากให้เขาไปถึงพวกเขานะ ตอนนี้ก็เลย รู้สึกผิดอะรู้สึกผิดกับสิ่งที่โพสต์ไปนะ <coughs> รู้สึกผิดกับสิ่งที่โพสต์ไปนะว่า ไอ้เรื่องการใช้ยาในการทำเพลงนะจริงๆแล้วผม ไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้นะ ไม่ได้สนับสนุนเรื่องการใช้ยานะผมอาจจะ ใช้คำพูดที่มันแบบ แย่นะห่วยแตกนะต้องขอขอโทษ ขอโทษทุกท่านนะที่ทำให้เข้าใจ ผิดแล้วก็ แบบว่าทำให้แบบว่า เอ่อนักร้องนักดนตรีคนทำเพลงนะทำให้ต้องแบบ รู้สึกแย่นะครับกับการได้เห็นคำพูดของผมนะ มันอาจจะ ใช้อารมณ์ ตัดสินนะครับผม ใช้อารมณ์ในการโพสต์นะครับผม มัน แย่มากนะแย่มากตอนนี้ก็ยอมรับนะยอมรับว่าสิ่งที่โพสต์ไปมัน มันผิดนะถึงแม้จุดประสงค์ผมอาจจะไม่ได้แบบ แต่มันก็นั่นแหละพูดพูดไม่ได้นะครับคือ มันมันผิดไปแล้วครับพลาดยอมรับเลยจริงๆนะว่ามัน ว่ามัน สิ่งที่ผมพูดไปมันมันไม่สมควรนะ เพราะว่า จะมีเด็กๆที่ติดตามก็มีนะเด็กๆแล้วก็ ผู้ใหญ่ที่คอยเอ็นดูก็เยอะนะครับ ก็ต้องมา เข้าใจว่าผมสนับสนุนเรื่องอะไรแบบนี้นะ จริงๆแล้วผมไม่ได้สนับสนุนเรื่องแบบนี้นะ ต้องขออภัยนะขอโทษ ทุกๆคนนะที่ เออไปโพสอะไรแบบนี้นะ ต้องขอขอโทษนะขอโทษทุกๆคนนะแล้วก็ ขอโทษ เอ่อเพื่อนๆพี่น้องผมด้วยนะใน กลุ่มที่ทำเพลงด้วยกันนะผมที่ ทำให้ คนมองว่าเราเป็น ขี้ยาไปแล้วคนมองว่าเราแบบ ใช้ยาไปแล้วนะ ก็บอกความบริสุทธิ์ใจวันนี้ผมก็ไปตรวจ ไปตรวจให้ดูจริงๆแล้วผมก็รู้แก่ใจนะครับก็เราไม่ยุ่งกับยาอยู่แล้วไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะแต่ด้วยความบริสุทธิ์ใจผมก็ไปตรวจ ให้ทุกคนได้เห็นแต่คือ ก็ไม่รู้ทุกคนจะคิดยังไงนะแต่คือผมไปตรวจมาในคลินิกนี้นะ เขาให้ผมสารเสพติดนะแต่แต่ก็รู้อยู่แก่ใจนะ แต่ก็ตรวจ ให้รู้นะตรวจให้ทราบกันไว้นะ ว่าผม ใช้คำพูดที่ ผิดจริงๆนะ เป็นการตัดสินใจโพสที่แย่มากๆเลยนะ ต้องขอขอโทษอีกครั้งนะขอโทษ ทุกๆคนนะที่ ผิดหวังในตัวผมนะ บางคน อาจจะไม่รู้จัก อาจจะตัดสินไปแล้วว่า พวกผมมันขี้ยา เอ่อใช้ถ้อยคำแบบไม่ดีเลย แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเลย แล้วก็เรียกว่าคนที่ติดตามผมอยู่ หรือว่าเด็กๆพี่ๆหรือผู้ใหญ่ <coughs> ที่ติดตามผมอยู่ หรือเพื่อนๆผมอยู่ไม่อยากให้เข้าใจ แบบนั้นนะ วันนี้เลยอยาก ทำคลิปมาชี้แจงนะ ก็ยอมรับครับถ้าเกิดว่า สิ่งที่ผมโพสต์ไปพูดไปมันมันผิดผมยอมรับคำด่าทั้งหมดเลยนะ ผมก็ไม่ได้หนีไปไหนครับไม่ได้หนีไปไหนแต่คือ ทางครอบครัวผมแล้วก็ เพื่อนผมในกลุ่มนะครับโดนกันเยอะก็เลย หายไปพักหนึ่ง รู้สึกผิดอะรู้สึกผิดรู้สึกว่าผมมัน ไม่แมนเลยไม่ไม่เป็นสุภาพบุรุษเลย ที่กล้าทำแล้วไม่กล้ามายอมรับ ไม่กล้ามา พูดอธิบายหรือขอโทษ เพราะตอนนี้สื่อก็ออกไปไล่ ช่องทางมากๆเลยนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องยาเสพติดนี่คือเราไม่ยุ่งแน่นอนนะ คือต้องบอกว่าพวกเรา ตั้งใจจะทำเพลงกันแล้วก็ รวมตัวกันเพื่อจะต่อต้านเรื่องนี้แหละจริงๆแล้วคือ แต่เรื่องเรื่องกินเหล้าสูบบุหรี่ผมยอมรับนะว่าว่ามีว่ามีแน่นอนนะ มีแน่นอนนะครับผมเป็นเรื่องสั้นๆที่เราที่เรายอมรับนะแต่เรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรพวกนี้ไม่มีแน่นอนนะ แล้วก็เรื่อง ที่บอกว่ากูรักพี่เสกนะครับผมอันนี้ ขอแยกแยกอีกส่วนหนึ่งมานะครับผมผมไม่ได้ไป ดึงไปโหนหรือว่าไป อะไรพี่เขานะผมจริงๆแล้วพี่เขาคือ ไอดอลผมแล้วก็ คือถ้าเปรียบเปรียบเทียบเลยคือเป็นครู เป็นครูเพลงครูอะไรผมเลยนะ แต่ที่ผม ไปพูดคำนั้นคือไม่ถึงว่าประมาณว่า ผมชอบในการเปลี่ยนแปลงของพี่เขานะชอบในการเปลี่ยนแปลงของพี่เขาชอบ เอ่อชอบในการเอ่อพลิกผันของพี่เขานะครับผมจากที่เคยทำ แบบนี้แล้วพี่เขาก็เปลี่ยนแปลงเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างนี้นะ ผมเลยใช้คำนี้ไปนะครับผม ส่วนไอ้เรื่องผสมอะไรอย่างนี้นะฮะคือมันเป็น เป็นการ ประชด ยอมรับเลยครับเป็นการโพสต์ประชดประชันนะ เป็นการโพสต์ประชดประชันเพื่อให้แบบว่า เพื่อแบบให้ให้คนเห็นในมุมของเรานะ ผมพยายาม จะแย้งแล้วก็ จะโพสต์ในแง่ของผมก็คือ น่าจะด้วยอารมณ์แล้วก็ ความคิด สั้นๆคิดโง่ๆนะนะมันเลยมันเลยเป็นคำนี้ออกมานะแล้วก็ จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจก็คงจะ ก็คงจะไม่แมนเลยนะก็ ผมโพสต์อย่างนี้ไปแล้วก็คือต้องยอมรับว่าผมผิดจริงๆนะ ต้องขอโทษทุกๆคนเลยจริงๆนะที่ทำให้ รู้สึกแบบนั้นนะผมไม่อยากให้มองแบบนั้นนะอย่างน้อยถ้าเกิดว่ามองมอง มองว่าไม่ดีมองว่าขี้ยามองว่า ไอ้พวกนี้มันเลวนะผมอยากให้มอง ตัวผมเองเพราะผมเป็นคนโพสต์นะไม่อยากให้ ไปมองพวก เพื่อนผมเพราะว่ามันน้องๆผมมันมีคนที่แบบว่าตั้งใจทำจริงๆแล้วก็ ไม่ได้เกี่ยวอะไรการโพสต์ครั้งนี้เลยนะ นะครับผมแล้วก็ ฝากเตือนน้องๆนะครับน้องๆเด็กๆที่ติดตามก็ การใช้ยาเสพติดมันเป็นสิ่งไม่ดีอยู่แล้วนะไม่ดีแน่นอนนะ อย่าไป ใช้อย่าไป ยุ่งกับมันนะ มันทำลายชีวิตเรานะ ครับผมจะพูดประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องที่เอ่อเรื่องบุคคลที่สามเรื่องพาดพิงนะผมจะให้มันเป็นอีกเรื่องนะครับเดี๋ยวผมจะ มาพูดเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมต่างหากนะครับเพราะผมยังพูดตอนนี้ไม่ได้นะมันเป็น มันเป็นเรื่องของ ที่ผู้ใหญ่เขายัง ทำกันอยู่นะครับยังจัดการอะไรกันอยู่นะครับ ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอโทษด้วยนะครับทุกคนที่ทำให้ เอ่อ วงการนักร้องในในในส่วนผมก็ได้อะไรเงี้ยคือมันดูแย่นะ ในกลุ่มผมมันดูแย่นะครับขอโทษพี่ๆน้องเพื่อนผมเองแล้วก็ <coughs> ทุกๆคนนะครับที่ ติดตามมาตลอดนะครับผมที่ผมใช้คำพูดแบบนี้ไปนะครับผมขอโทษด้วยนะฮะ น่าจะเป็นบทเรียน ครั้งยิ่งใหญ่ของผมเลยนะครับผม คงจะต้องคิดให้มากกว่านี้นะครับในการจะโพสต์อะไรแต่ละครั้งแล้วก็ในการจะ ออกความคิดเห็นอะไรแต่ละครั้งนะ เอ่อยอมรับยอมรับทุกคำด่าครับยอมรับทุกคำด่าครับพี่ มันมันผิดจริงๆฮะ ผม ตอนที่ผมโพสต์ไปก่อนที่ผมจะลบโพสต์นะครับผม ก่อนที่ผมจะโพสต์ลบโพสต์ผมโพสต์ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มาลบโพสต์ตอนหลังนะครับผมแต่ก็ยังมีคนแคปไปแล้วแหละ เหตุผลที่ผมลบเพราะว่าผม มานั่งอ่าน ย้อนๆอ่านดูแล้ว แล้วก็ทบทวนดูก็ ใช่ฮะมันเป็นการโพสต์ที่งี่เง่ามากเลยนะมัน มันมันไม่สมควรโพสต์นะเพราะมันทำให้คนเข้าใจว่าเรา ใช้ ยาใช้สารเสพติดอะไรอย่างนี้นะ แล้วทำให้คนมองภาพลักษณ์มันแบบมันแย่ไปเลยนะครับผมกับการทำเพลงในรูปแบบของผม นะครับผม ก็ ยอมรับทุกอย่างอะ ผิดทุกอย่างอะผิดทุกอย่างจริงๆนะครับผม โทษครับ